3 2 1ไป
ไปลูกไป โอ้ยออกนิ่มครับ ออกโตนิ่มๆ ไหลหรือบ่ไหลติดตามต่อไป ล่างไป ล่างไป การเดินทางเนียบนะครับออกนิ่มแต่ระบบยอดระบบข้อ ทำงานไว้ครับ โอ้ยบ่เป็นมันเข่ามันบ่ทันเข่าอยู่บ่
หลายกอบ
หลายคอกเถอะ รอหัวไฟเยี่ยมครับ การเผาเหล้าล้างเหล้าทำงานต่อเนื่อง ฝาหัวยังบ่เปิดฝาหัวยังบ่แก้ม หางดี
เบาเลยบ้าน หางกงรับลมดีเยี่ยม
ปล่อยควันปุดปุดปิดปิดออกไปอีกรอบครับ อาไพ่ดำบอกเลขเล่นนะเด้อ
เออมีหลาย
มีหลายก็บอกตามหลายนั่นละ
ฮอด24สูงสุดอย่าง24แต่ว่าสร้างเพียง10
ยี่ เพียง10ฮอด24ดูดดม8บ้านเลย ตำแหน่งหางในควันงอๆนะครับใช่หัวเป็นตัวโยกเบาๆ เบาวนนะครับคอยขวางโตแล้วก็ลดระดับนิ่มๆมากหน่อยติดตาม จุดฟัง
เบานอ ผมมีมาแล้วเด้นี่ เบาดีเบาดี โลหนึ่งก็ยังไม่พอ
หาอยากหากินไปอายเอ้ยเพราะได้ปัวโลกเก่า160ผ่านไป
ด้านซ้ายของกลุ่มควัน
สุดยอดของน้ำหนักหางครับ เอาเบิ่งบั้งไฟโยท่านอย่าเพิ่งเอิ้นอย่าเพิ่งเอิ้น
เบาดีเบาดี คือกันละ
โอ้ เขาเอิ้นเอาเงินให้ก็ให้เด้บง190ผ่านไป
โอ้ยอยู่หม่องเก่าบ่ไปใส่มาใส่
เบาก็เบาโพด
200ผ่านไป ยามเจ้าหันหัวพายสิหมายลงคงเต่า เจ้าอยาลีฟังเป่าดาวย่อยจังคอยลง ตำนี้ตัว200 200ก็ว่าซ้ำนี่แหละ อยากให้ว่าหลายก็ว่าอีก
ไปน้ำร่มบอดหลอดเลยบัด
ลงบอกไกลจากปีกจากดวงนะครับตำแหน่งหางอยู่เหนือกลุ่มควัน งองอทางด้านซ้ายนะครับเบิ่งกลุ่มควันขึ้นไปแล้วก็สิมีปุ่มๆนะครับ หางอยู่สูงขึ้นไป250ผ่านไป คอยโยกคอยลดระดับเบาๆ
เดี๋ยวมาอีกแล้วนี่ เรวัดปากบ่ได้ บ่เลวัดเหนียวหลายบ่สบายใจเลยเจ็บจังได๋นอกเรานี่
<laughs>
พอ100
บัดไปขึ้นซื้อเทพกะทิแล้วจอดไปหัง โยกตามลมปิวตามลมครับ สุดยอดมากๆ ขาดลอยงองูถูกทุกข้อ
ไล่เวลาไปนำไปเด้อ
300ผ่านไป
300ผ่านไปก็สิประมาณ360ปุ่นตัว
กาเอาโลดเจ้าเป็นผู้เอาหมองมันลงกันละ ตำแหน่งหางในป่าพื้นเดียวครับพี่น้องเบิ่งขาวนวลๆไว้
บ่ฮู้ นะนาฬิกาบ่มีสักคนตาบอดนั่นล่ะจักสิกาแนวไหน
<laughs> นาฬิกาตายวะ
บ่แล้วมันเบมันขึ้นนี่ดิ
โอ้330ผ่านไป
จะรับไปไหมแล้วไปทั้งคุณ
ยัง
โอ้นี่
40ผ่านไป
น่า
ด้านขวาของ ฝ่าดำๆอ้อเนาะ
แสดงว่าเห็นสูงอยู่ท่าน
50ผ่านไป
ยังเห็นสูงอยู่ท่าน
ไวมาก คอยโยกคอยลดระดับนี่ของคอยเริ่มแตะปลายไม้ในเวลา60นะครับ ต่อเลยเจ้าบาท
ยังทำเวลา บ่หูว่าเท่าไหร่ดอก ตามลงมา ไป อ๋อบ่ฮู้
375 คะแนน
เออคนละ